อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEGO จีน LOVER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอ่า ผมต้องเรียกว่า ทบทวน อ่า bey blade งานเทียบนะ ที่ผมรีวิวไปทั้งหมดแล้วนะครับผม แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือผมจะอ่า
난 구름
หาเวลาว่างเนี่ยกลับมารีวิว bey blade เพิ่มนะครับผม ซึ่ง ผมก็ต้องกลับมานั่งดูแล้วก็กลับมานั่ง ทบทวนว่าผมเนี่ยรีวิวอะไรไปแล้วบ้าง และรีวิวอ่าไปลักษณะไหนแล้วก็ ความเข้าใจในงาน bey blade เทียบ กับงาน bey blade แท้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะครับผมงานเทียบมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องหลายๆอย่างที่งานแท้เนี่ยอ่า
보고
อ่าเป็นแต่งานเทียบเป็นแบบนั้นไม่ได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดจากประสบการณ์การเล่นทั้งเบแท้ผมเล่นเบแท้ด้วยแล้วผมก็เล่นเบเทียบด้วยก็ อันนี้ผมไม่ได้อยากดราม่านะแต่ว่าที่ เวลาผมเล่นกับคน ใกล้บ้านเนี่ยผมก็จะเจอพวกงานเทียบซะมากกว่าที่จะเป็นงานแท้ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเกิดผมเอางานแท้ไปชนกับงานเทียบเนี่ย มันไม่คุ้มค่าที่จะ ที่จะเอาไปชนดังนั้นผมก็ต้องเล่นงานเทียบกับเด็กแถวๆเนี้ยเพื่อที่จะ อ่าเรียกว่าอะไรดี มันก็ได้ประสบการณ์การเล่นไม่เหมือนกับเล่นงานแท้นะโอเคแต่สำหรับที่ผมทำก็คือจะเป็นงานเทียบเพราะว่าผมไปทำงานแท้ชนกับช่องใหญ่ๆเนี่ยผมไม่ชนะแน่นอนโอเค เอ่อ ไม่เรียกว่าไม่ชนะเรียกว่าผมทำได้ไม่น่าสนใจเท่าเขาดีกว่าโอเคงั้นผมก็อยู่กับงานเทียบแล้วก็กับแฟนคลับงานเทียบแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เล่นงานแท้เห็นคลิปเหล่านี้แล้ว ขอความกรุณานะครับผมคือผมเข้าใจนะแล้วผมก็เข้าใจ คนหลายระดับนะครับผมคือเราไม่สามารถที่จะให้ น้องๆตัวเล็กๆมันเล่นงานแท้ตัวเจ็ดแปดร้อยเนี่ยมันมันมันเป็นไปได้ยากครับ โอเคที่ที่เล่นนี้ก็ที่ทำเนี่ยก็เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจด้วยนะว่างานเทียบไม่เหมือนงานแท้โอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งทบทวนกันว่าที่ผ่านมาผมเนี่ยรีวิวอะไรไปแล้วบ้างและ จากการเล่นเนี่ยทำให้ผมเข้าใจงานเทียบอะไรบ้างนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะพูดเรื่องอะไรโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันครับโอเคครับสำหรับ การรีวิวเบเบดงานเทียบของผมนะครับผมก็จะเริ่มต้นกันที่เจ้า
알면
บี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือแดนซอสเนี่ย นะครับผมคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะอธิบายก็คือว่าหลักสำคัญเลยเนี่ยตัว bey เนี่ยของงานเทียบเนี่ย อ่านอกจากวัสดุอะไรพวกเนี้ยคือเราไม่ต้องไปพูดกันอยู่ละเอาแค่ว่า งานเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างที่จะ คล้ายงานแท้แต่ส่วนที่ แตกต่างสำคัญเลยนะสำหรับงานเทียบไม่เหมือนงานแท้ก็คือตัว ratchet นี่แหละ อ่าตัว ratchet ของงานแท้เนี่ย มันจะแบ่งความสูงต่ำออกมาเป็นหกสิบตอนแรกๆเนี่ยจะเป็นหกสิบ แปดสิบแต่ตอนหลังเนี่ยมันมีหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตอนนี้มีถึงเก้าสิบแล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปพูดถึงแง่งพวกนี้นะเพราะว่าแง่งพวกนี้เนี่ยมันงานเทียบมันก็จะมีสามแง่งสี่แง่งอ่าตอนที่ผมจบที่ Leon Cloud เนี่ย ก็เป็นห้าแง่งนะครับผม ratchet ห้าถึงนี้เนี่ยที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าตัว ratchet ของงานเทียบเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวอันนี้กัน ตัว ratchet ของงานเทียบเนี่ยเราไม่สามารถแบ่งเป็นหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบได้นะ มันมีแค่ เตี้ย กับสูง อ่ะเตี้ยกับสูงหมายความว่าอย่างเงี้ยงานอ่าอย่างเงี้ยเป็น ratchet สามเห็นไหมครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยตัวนี้มันมันจะยกสูงไม่ติดขอบ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือ จะติดขอบ แล้วมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะไปเล่นอ่ะอันนี้ผมผมเอาแค่ บี เอ็กซ์ หนึ่งห้า ก็คือ Leon Cloud ก่อนนะอ่าถ้าเดี๋ยวผมรีวิวไปเจอตัวอื่นที่มันจะมีความแตกต่างจากนี้เนี่ย เดี๋ยว ผมจะมาแก้ให้อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ผมผมผมเล่นแต่ผมจะไม่ได้สังเกตผมเอาที่ผมรีวิวไปก่อนนะเนี่ยมันจะมีแค่สูงกับต่ำแค่นั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะ อ่ะอย่างนี้เป็น ratchet สาม ก็ยกสูงเห็นไหมครับ ก็อ่าไอตัวนี้ไม่สูงนะไอตัวนี้ก็ไม่สูง แต่ เอาสูงสูงสูงเหมือนตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะครับผม อ่าแล้วตัวนี้เป็น ratchet สี่ ไอสองตัวนี้เหมือนกัน ก็คือยกสูงกว่าตัวขอบ เดี๋ยวผมมี ratchet สี่ที่ติดขอบไหม อ่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตอนนี้สาม ratchet สี่ติดขอบมีไหม อ่า ratchet สี่ติดขอบไม่มีนะ ไม่มีอ่าไม่มี ratchet ห้าอันนี้ห้านะ เห็นไหมมันติดขอบ ดังนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยเวลาผมเรียก ratchet เนี่ยผมก็จะไม่ไปเรียกแบบงานแท้แล้วนะสามสี่สามหกศูนย์สามแปดศูนย์ผมจะเรียกสามสูงกับสามเตี้ยนะครับผมซึ่งชัดเจนนะอันนี้ก็เป็นการเล่นแล้วสังเกตหลายๆตัวที่เล่นมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับเตี้ยกับสูงไม่มีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์แบบงานแท้อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่ผมมาคุยแล้วก็มาทบทวนอ่าต่อไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันให้ครบเลยอ่าตัวแรกเลยที่รีวิวไปก็เป็นอ่าเดนซอสนะครับผมมากับบิดสามสูงกับบิดลัชนะอ่ะบิดลัชอ่าก็ไม่ใช่บิดลัชบิดแฟตอ่าบิดแฟตอ่าบิดลัชนี่มาที่บิดลัชยังไม่ถึงแล้วก็เฮลไซ เฮลไซก็จะมากับบิดสี่ยกสูง taper นะครับผมในชิลก็จะมากับบิดสามเตี้ย needle แล้วก็เป็นวิซาร์แอโร่นะครับผมมากับสี่ยกสูงแล้วก็บิดบอลต่อไปโคโบเดรกนะครับผมก็จะมากับอ่าบิดสี่ยกสูง taper แต่ตัวจริงๆเนี่ยมันมากับรัดนะอ่าแล้วก็ชาร์กเอทสามยกสูงมากับมากับอ่าแฟตอืมอันนี้พูดผิดนะเมื่อกี้โคโบโคโบเด็กก็มันมามากับรัดได้มามันมากับแฟตหลังผมเล่นบิดรัดเยอะพูดผิดแล้วก็ในแลนก็จะมากับบิดซียกสูงนิดเดิลเลออนคลาวมากับบิดห้าเตี้ยบิดแฟตอ่าบิดหลังจากที่ผมรีวิวมาจนถึงตัวนี้นะครับผมบิดยังมีอยู่แค่สี่ตัวนะครับผมคือคือหลังจากนี้เพื่อนๆจะได้เห็นบิดลักษณะอื่นแต่อย่างที่ผมบอกครับเรามาทบทวนบิดแฟตสายโจมตีบิด taper สาย balance บิด needle สายป้องกันและบิดบอลสาย stamina อันนี้เราบิดเราแบ่งบิดออกมาช่วงแรกนะครับผมสำหรับผมนี่ถือว่าเป็นช่วงแรกนะโอเคและนี่ก็คือการทำความเข้าใจกันแบบคร่าวๆพร้อมกับทบทวนสิ่งที่ผ่านมาก่อนที่ อ่า เบสตัวต่อไปมันจะมี type อื่นมี bit อื่นเข้ามาเติมแล้วนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็บอกว่าเป็นการอ่าทบทวนนะครับผมทบทวนสำหรับคนที่อ่าเข้ามาดูใหม่หรือว่าสมาชิกใหม่ที่ไม่เคยดูช่องผมอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าอยากจะดูรีวิวเต็มๆของตัวแต่ละตัวเนี่ยก็กดย้อนหลังไปดูได้แต่สำหรับคลิปนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าเนื่องจากผมจะกลับมาทำคลิปอีกดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือกลับมานั่งทบทวนสิ่งที่ผมพูดไปบ้างและก็สิ่งที่ผมจะพูดในคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่าและนี่ก็คือ เรียกว่างานเทียบ
하늘을 보고
เฟสหนึ่งนะ
또 다른 나는
งานเทียบเฟสหนึ่งจบกันที่ บี เอ็กซ์ หนึ่งห้า Leon Cloud อ่าแล้วก็งานเทียบเฟสต่อไปนะครับผมเราก็จะได้เห็นอ่า ลักษณะการเล่นที่มากกว่า สี่ตัวนี้นะ อ่าซึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็ไปตามดูกันนะครับผมโอเคแล้วก็สิ่งที่ผมจะเพิ่ม เข้ามาอีกอันนี้ก็คือบอกกันแบบคร่าวๆก็คือหลังจากเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ย บักก็จะมีคอมโบติดมือสำหรับ เบสแต่ละตัวเนี่ยที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันเก่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะอ่าโอเคแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการ ย้ำว่าสิ่งที่ผ่านมาผมทำอะไรบ้างผมพูดอะไรบ้างและวันนี้เรามาทบทวนและก็แบ่งแยก อ่าลักษณะ ของเบสงานเทียบออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะโดยเฉพาะเรื่องเลชเชตเนี่ยที่เป็นเรื่องสำคัญนี่เมื่อก่อนผมรีวิวผมก็จะพูดไปตามงานแท้บ้างอะไรบ้างแต่พอถึงเวลาเราเล่นกันจริงๆเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วว่า มันไม่ได้เหมือนงานแท้ขนาดนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับผมเป็นการพูดคุยกันก่อนเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปเจอกับ ตัวต่อไปก็คือ อ่า Viper Tail ห้าแปดศูนย์นะ Viper Tail ห้าแปดร้อย สำหรับงานแท้ที่กล่องจะเขียนห้าแปดร้อยโอเคแต่สำหรับงานเทียบมันจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันคลิปหน้านะก็บอกเลยว่างานต่อไปที่ผมจะรีวิวก็คือ Viper Tail นั่นเองเดี๋ยวให้ดูหน้าตากันคร่าวๆก่อนว่า Viper Tail มันเป็นยังไง อ่านี่คือ Viper Tail ที่ผมจะรีวิวเป็นตัวต่อไปนะอ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ